อ่ะสวัสดีครับ พอดีผม เพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ตู้เนี่ยมันมีความชื้นนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ ใช้เวลาสัก ห้านาทีสิบนาทีนะครับ จะนำเสนอ ให้เก็บความรู้เกี่ยวกับ ลำโพงโมเดลเนี้ย เจ บี แอล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง แปด นะครับ เป็นงานจีนนะครับตัวนี้นะครับ ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เพราะว่า เคยผ่านมือผมนะครับ ผมก็จะต้อง มีประวัตินะครับ มองปาร์ตหนึ่งจะได้ รู้ว่าเออทำอะไรไปบ้างนะครับ อ่ะไหนๆก็ นั่นละก็ว่าเลยนะครับ ลำโพงโมเดลนี้นะครับ เป็นลำโพงไว้สองนิ้วครึ่งนะครับ ความสามารถเขาเนี่ยนะครับ นะครับ ดู shape backplate นะครับ จะมีความโค้งนะครับ เหมาะสมกับการที่ให้ electromag มันลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีการเจาะรู นะครับ ที่เพจหลังนะครับ การเจาะรูอย่างนี้นะครับ ก็ป้องกันไม่ให้เหล็กอิ่มตัวนะครับ เมื่อมีสนามแม่เหล็กนะครับ ก็เป็น ทริคของคนรุ่นโบราณรุ่นเก่านะครับ ที่ยังมีองค์ความรู้อยู่นะครับ แล้วก็ยังสามารถนำพาแล้วก็ใช้งานประโยชน์ได้จริงนะครับ ทีนี้มาดูงานนะครับ งานเขาเนี่ยนะครับ ที่ผมชอบนะครับก็คือ แผ่นแผ่น front plate หรือ top plate นะครับ จะมีความหนาอยู่ประมาณ ประมาณ แปด มิลนะ ผมไม่ได้วัดนะครับ แต่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด มิลนะครับ ซึ่งมันเป็นระยะที่ดีที่สุดนะครับ ของความหนาของ top plate หรือแผ่นเพจนะครับ ที่มันจะง่ายต่อการบันดาลในเรื่องของการ linear excursion นะครับ แล้วก็ ตัว spider นะครับ มี มีเชิงนะครับ ก็จะ มีศักยภาพในการที่จะ ทำให้การเคลื่อนตัวของไดอะแกรมหรือโคนนะครับ เชิงมุมเนี่ยนะครับ เวลาเคลื่อนตัวในเรื่องของ ความถี่เนี่ยนะครับ ในหนึ่งความถี่นะครับ เฟสบวกกับเฟสลบเนี่ย มันจะใช้เวลาที่ พอดีกันนะครับ หรือตรงกันพอดีนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมัน มันไม่พอดีหรอกครับ แต่ว่าวิธีการที่เขาทำอย่างนี้นะครับ มันก็ การที่มีเชิงเนี่ย ทั้งมุมบนมุมล่างเนี่ยนะครับ มันเป็นวิธีการที่เข้าหา ความเที่ยงตรงของความถี่ที่ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง การทำอย่างเงี้ย ด้วยกระบวนการ อิเล็กโทรแม็กนะครับ คอย เรื่องของค่า บี แอล แล้วก็เรื่องของ suspension เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ บันดาลได้ง่ายนะครับ มองดูหน่วยก้านแล้วก็ความเข้าใจของผู้ทำลำโพงเนี่ย ต้องบอกว่าเขามีทักษะ สูงมากนะครับ มองเหมือนไม่มีอะไรนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ อันนี้ผมลงกาวไว้นะครับ มัน ไดอะแกรมเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลำโพงที่ให้ความไวสูงนะครับ ฉะนั้นผ้าลำโพงเนี่ยต้อง มีขนาดบางนะครับ แล้วก็ จุดสัมผัส อากาศนะครับ พื้นที่สัมผัสอากาศเนี่ยจะต้องมีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็การที่เขามีรอนนะครับในช่วง ช่วงกลางๆนะครับ เขาก็จะทำให้ความถี่ในเป็นเสียงกลางเนี่ยมันมีความลีเนียร์นะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ทำมาได้อย่างดีนะครับ ทีนี้ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการทำ ไดอะแกรมบางนะครับ มันก็จะทำให้ ความแข็งแรงมันหายไปด้วยนะครับ พอเรามาเจอความชื้นของตู้ที่เมื่อกี้ผมตอนต้นคลิปผม ให้เห็นนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องของที่เราต้องไปใช้เขาอย่างเต็มประสิทธิภาพในความดังสูงๆนะครับ ให้กำลังวัตต์เข้าไปนะครับ เขาก็จะทำงานนะครับ โดยเฉพาะ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนอากาศ ตอนที่ใช้ความถี่ต่ำๆนะครับ เน้นว่าเป็นความถี่ต่ำๆนะครับ เพราะช่วงนั้นนะครับ การเคลื่อนที่ของไดอะแกรมเนี่ยมันจะ ต้องบังคับอากาศภายในตู้กับนอกตู้ให้มีการแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้ถ้า ท่อ pot เนี่ยนะครับ มัน กับปริมาตรตู้นะครับ มันไม่สมดุลกันแล้วนะครับ มันก็จะเกิดความเสียหาย ตามปรากฏการณ์ ที่ปรากฏเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ วิธีการของผมก็คือผมก็จะใช้กาว นะครับ มาลง เพื่อเสริมความแข็งแรงให้น้อยที่สุดนะครับ ตามจุดที่มันเป็นนะครับ เพื่อจะเสริมบริเวณตรงนั้นให้ให้แข็งแรงนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นทริคแต่ต้องยอมรับด้วยนะครับ ว่าเสียงมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะครับ เพราะว่าถึงถ้าเราไปซื้อใหม่หรือเราต้องซ่อมเปลี่ยน โคนหรือไดอะแกรมใหม่เนี่ยนะครับ มันก็ต้องเสียค่าแรงเสียค่าของ แล้วผลที่ได้มามันก็สู้ของ ที่ เป็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็เรามาแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ หรือจะไปซื้อใหม่มันก็แพงเกินไปนะครับ ดอกนี้ถ้าออกงานมหาจักรก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อาจจะมี เจ็ดพัน กลางๆถึงปลายๆนะครับ โดนแวกโดนค่าขนส่งก็ต้องมี แปดพัน นะครับ ในขณะที่ตู้เนี่ยนะครับ สมัยก่อนออกใหม่ๆเนี่ยใบหนึ่งไม่เกิน หมื่นสองพัน นะครับ แล้วตอนหลังๆเนี่ยเหลือไม่ถึงหมื่นนะครับ เหลือไม่ถึงหมื่น แล้วต้องต้องมาเปลี่ยน ลำโพงดอกใหม่เนี่ยราคาเกือบ แปดพัน เนี่ยผมว่ามัน มันโหดร้ายเกินไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ให้ ให้ เอฟ ซี นะครับ หรือคนที่มีความสนใจในเรื่องลำโพงกับงาน passive ในงานที่ผมชอบเหมือนกันนะนะครับ ได้ ได้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ในภาษาบ้านบ้านๆนะครับ เอ่อ ไหนๆก็พูดเรื่องลำโพงไปแล้วนะครับ ก็นิดนึงตัวเนี้ย Dust Cap เนี่ยนะครับ ผมเป็นงานอะไรที่ชอบมากเลยนะครับ ในในโมเดลนี้นะ คือเขาใช้โฟมนะครับ โฟมที่เป็น surround กันเนี่ยฮะนะครับ มาปั๊มนะครับ ทำเป็น Dust Cap นะครับ ทีนี้โฟมเนี่ยนะครับ เสียงมันจะออก อ่าเขาเรียกไง เสียงมันจะค่อนข้างทึบนะครับ แล้วก็สวนทางกับความถี่สูงๆนะครับ ฉะนั้นเวลาความถี่สูงๆในความถี่ที่เราเวลาเราใช้นะครับ เสียงพวกนี้มันจะไม่ระคายเคืองหูนะครับ ถ้าเป็นกระดาษที่อัดแน่นนะครับทำเป็นมวลเบา ผมมองว่ามันจะกัดหูนะครับ อย่างพวก Eminence อ่า Kappa Pro เนี่ยนะครับ พวกนั้นนะมันจะทำให้เสียงมันระคายเคืองหูมากนะครับ แต่ถ้าเป็นโฟโฟมอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าเสียงมันจะนุ่มนะครับ ถ้าเป็นในยุคเก่าเนี่ย ผมจะใช้วิธีเป็นผ้ามันได้ไดอะแกรมเนี่ยนะครับ แล้วก็หาขนาดที่เล็ก เพราะว่าเราไม่อยากจะสูญเสียความถี่ที่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งเค นะครับ ไม่อยากให้ให้ให้หายไปนะครับ ใกล้ๆนี่ผมหมายถึงตั้งแต่ สามเค ลงมานะครับ จนถึงประมาณสัก หกร้อยสามสิบ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้นะครับ ความหมายในในในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า dust dust gap เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่า high cut นะครับ หรือ low pass filter ในส่วนของความถี่สูงนะครับ ถ้าเราสามารถทำตรงนั้นได้มันก็จะทำให้ความถี่ที่ออกตั้งแต่ Surround นะครับจนถึงส่วนเนี้ยนะครับ เวลาเขาผลิตความถี่ที่ เสียงจะต้องเดินทางนะครับจากผ่าน Voice Coil Excursion นะครับ ไล่เรียงกันมาถึง surround เนี่ยนะครับมันก็จะ ได้ในตามที่ เราต้องการนะครับฉะนั้นเทคนิควิธีการของ ผู้ผลิตลำโพงแต่ละเจ้าแต่ละค่ายเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรที่ มีเสน่ห์อยู่นะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยก็คือนี่นะครับ top plate นะครับ แล้วก็ back plate นะครับซึ่ง ออกแบบมาอาจจะต้นทุน ไม่ไม่แพงมากนะครับแต่ว่า ด้วย จะบอกว่าไงดีด้วยเนื้อของ เหล็กในส่วนนี้ที่ทำหน้าที่เนี่ยเขาจะมีอนูที่ละเอียดนะครับละเอียดสูงนะครับฉะนั้นเวลาที่ ส่งผ่านความถี่ส่งผ่าน เรื่องของ electromag นะครับเขาก็จะทำงานได้ดี ได้อย่างดีมากเลยนะครับ หลายหลายคนไปมุ่งอยู่ที่แม่เหล็กนะครับไม่ได้สนใจเรื่อง แผ่นเพจตรงนี้นะครับซึ่ง ผมมองแล้วว่า ถึงจะมีแม่เหล็ก หลายๆก้อนนะครับแต่ว่าถ้า เพจเนี่ยมัน ไม่มีอนูของเนื้อโลหะที่ละเอียดนะครับมันก็จะส่งผ่าน ได้ได้น้อยนะครับ ดังนั้นเวลาก็ทำงานนะครับ เวลาผมดูลำโพงนะผมจะเน้นที่เพจก่อนเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งแม่เหล็กเนี่ยมันชาร์จได้นะแม่เหล็กอ่า ceramic ferrite อย่างเงี้ยนะมันชาร์จได้ ถึงเวลามัน เก่าไปนะครับมันก็สามารถดูแลได้นะครับ ฉะนั้นต้นทุนพวกเนี้ยผมจะให้ความสำคัญนะครับและยิ่งลำโพงยุคใหม่ๆที่มาจากจีนนะครับ อันนี้บอกเลยว่า แผ่นเพจเนี่ย ก็ไปซื้อเหล็กมาแล้วก็มาปั๊มนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ มันมันไม่ได้มีการผสมพวก โลหะ หรือสารบางอย่างลงไปนะครับอย่างพวก นิกเกิลไฮหรือพวกซิลิคอนอะไรเงี้ย มันจะมีหลายๆสูตรนะครับ แล้วก็พวกนี้ถ้าจะให้ดีมันต้องลดความเป็นคาร์บอนนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มันมีคาร์บอนเยอะนะครับ เพราะว่าการที่มีคาร์บอนมันก็จะเป็นตัวต้านของการเคลื่อนที่ของ electromag นะครับ ก็นำเสนอพอคร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ